อุ๊ปส์เธอคนนี้โดนโยงเป็นนางเอกชอช้าง เลิกแฟนแล้วปล่อยตัวหมดสภาพ สืบเนื่องจากประเด็นที่เจ๊มอยร้อยแปดบอกว่า สะเทือนใจหนักนางเอกสาวชอช้าง หมดสภาพไม่ตรงปก โดนบูลลี่แรง เลิกกับแฟนแล้วเสียศูนย์ ปล่อยตัว เหมือนคนเพิ่งคลอดลูก หวั่นซึมเศร้า นางเอกสาวเสียงแบ๊ว อักษรชอช้าง หมดสภาพ ไม่ตรงปก โดนบูลลี่หนัก หลังเลิกแฟน ปล่อยตัวปล่อยใจ จนแทบไม่เหลือเขานางเอกแถวหน้า โดนแต่ละคำเจ็บจี๊ด แทบจะลาขาดจากวงการ มึงเพิ่งคลอดลูก อ้วนไม่ตรงปก เหมือนคนมีน้องแอบไปคลอดลูกมา เรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจนางอย่างหนัก จนแอบเครียด นอย บ่นกับคนใกล้ตัว ญาติคนสนิท พยายามเตือนให้ห่างจากโซเชียล เพราะกลัวมีผลกระทบ ห่วงอาการซึมเศร้ากำเริบ งานนี้ยังไงก็ต้องบีบมือให้กำลังใจเธอสู้ๆ หลายคนรอคำใบ้ รอชื่อหลุด ทายกันไปต่างๆนานา ซึ่งนางเอกสาวที่ถูกโยงนั่นก็คือชิปปี้ ซิริน ปรีดียานนท์ ที่ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกว่าชอช้างปอปาเหรอ เอ็นดูนางนะ ชิปปี้อีกแล้วเหรอ น้องผอมแล้วนะ ชิปปี้ไหม ถ้าชิปปี้นางมีแฟนใหม่แล้วนะ ชิปปี้หุ่นดีแล้วนี่ เป็นต้น